คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
เพลงพราย กลร้ายกลรัก บทเรียนคั่นเวลา ตอน วันวานยังหึงอยู่ ในที่สุด วันแห่งการพิพากษาเหล่าเยาวชนกองปราบรุ่นเยาว์ก็มาถึง ตั้งแต่เมื่อวันที่ไปช่วยพี่พลายจากไอ้คิง ผมก็ตกเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดไปแบบงงๆ ท่านอธิการบดีพ่อพี่พายุฆ่าโทษพวกเราทุกคนเอาไว้ตั้งแต่เช้า วันรุ่งขึ้น แต่เนื่องจากพวกเราทุกคนติดกิจกรรมดาวเดือนกันหมด ท่านก็เลยเลื่อนการลงโทษออกไปก่อน และผมเองก็ดันเสือกได้เป็นเดือนมหาลัยอันดับสองรองจากไอ้เซฟด้วย ตั้งแต่ได้ตำแหน่งรองเดือนมหาลัยมา นักศึกษาจากต่างคณะก็รู้จักผมกันมากขึ้น จะไม่รู้จักได้ยังไงในเมื่อรูปพวกผมมันเด่นหลาไปซะเกือบทุกอย่าง และที่แย่ที่สุดก็คือ มีสาวแท้สาวเทียมเข้ามาเยอะมาก มากจนไม่รู้ว่ามันทำให้พี่พลายหึงหรือเปล่า พี่พลายมันไม่พูดไม่จา ไม่มาติวให้ผมอีกเลย แถมยังหลบหน้าผมตลอด ตั้งแต่วันที่ผมเปิดตัวว่าคบพี่พลายกับพวกเพื่อนพี่พายุในร้านเหล้า แม้แต่ตอนนี้ เอาละ ตอนนี้พ่อก็รู้เรื่องทั้งหมดที่พวกเธอทุกคนทำไปหมดแล้ว โดยเฉพาะเรื่องที่นายนาทีทำ เห็นพี่พลายแล้วสงสารชะมัด หน้างี้หงอยเชียว ไม่รู้ว่าท่านจะตัดสินยังไง จะไล่ออกหรือยุติทุนการศึกษาของพี่พลายหรือเปล่า ครับ ผมขอยอมรับผิดทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียว เฮ้ยไอ้พลาย เฮ้ย พวกพี่พายุมาร้องออกมาพร้อมกันอย่างไม่สบายใจนัก นาที เธอนี่นะ ทั้งที่ยังเป็นเด็กอยู่แท้ๆ ทำไมถึงกล้าตัดสินใจทำเรื่องบ้าบิ่นอยากไปสู้กับพวกขบวนการค้ายาเสพติดตามลำพังแบบนั้นล่ะ แล้วก็ยังเรื่องที่ทำอาวุธอันตรายพวกนั้นออกมาอีก ถ้าแผนการของวายุมันไม่ได้ผล เธอคงไม่มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้อีกแล้วล่ะ พี่พลายเงยหน้ามองท่านอธิการบดีด้วยรอยยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มที่ผมกังวลที่สุด รอยยิ้มที่พี่พลายเคยทำก่อนพูดจากลาผม ผมขอรับผิดชอบด้วยการลาออกนะครับ เฮ้ย พลาย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาน่า พี่พายุกับพี่ป้องร้องออกมาทันที พ่อ ถ้าพ่อจะไล่พลายออก ผมก็จะออกด้วย เพราะยังไงเรื่องเนี้ย ผมก็เป็นคนวางแผนมาตั้งแต่ต้น พ่อของพี่พายุกระตุกยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนที่จะเอื้อมนิ้วไปกดที่อินเตอร์คอม คุณวิไล นำเอกสารเข้ามาให้ผมหน่อย เลขาหน้าห้องเดินถือแฟ้มเอกสารเข้ามาด้วยใบหน้าเรียบเฉย อย่างที่ผมเคยเห็นทุกครั้ง พ่อยังไม่ได้พูดสักคำว่าจะไล่ใครออกสักหน่อย ท่านหยิบเอกสารขึ้นมาจากบนโต๊ะแล้วส่งให้พี่พลายเปิดดู เอกสารนี้คือเงื่อนไขที่พ่อต้องให้เธอทำสัญญาว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกพอพี่พลายเปิดอ่านแฟ้มด้านในได้สักพักก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาจนพี่พายุและพวกผมต้องดึงมาอ่านเอง แม้แต่ผมเองก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่าจะมีคนแบบนี้อยู่ในโลกด้วย นี่เป็นเอกสารมอบทุนการศึกษาในแก่นายนาทีจนกว่าจะจบในระดับชั้นปริญญาโท หลังจากจบในระดับปริญญาตรีพ่อจะให้ทั้งวายุและนาทีไปศึกษาต่อที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ที่นั่นน่ะมีมหาวิทยาลัยที่เป็นพันธมิตรทางการศึกษากับของเราหลายแห่ง พวกเธอสองคนจะเลือกเรียนอะไรก็ได้ตามที่ต้องการพ่อจะไม่บังคับ เฮ้ย เสียงถอนหายใจดังขึ้นอีกครั้ง แต่พ่อก็ไม่ได้ให้ฟรีๆหรอกนะ มีสัญญาสำคัญหลายข้อที่ทั้งสองคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนับจากวันนี้ หนึ่ง คือห้ามกระทำโดยพลการอันก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตหรือให้เพื่อนๆต้องเสี่ยงเป็นอันตรายเด็ดขาด สอง ถ้ามีเรื่องอะไรให้แจ้งพ่อโดยตรง พวกเธอคิดจริงเหรอว่าพ่อจะไม่ติดตามดูพฤติกรรมของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะพวกเธอพวกเพื่อนแกด้วยแล้วก็แกน่ะวายุมีแต่ตัวแสบๆทั้งนั้นเลย และสามอย่ามาคิดสร้างระเบิดในมหาวิทยาลัยของพ่ออีกนะเกิดระเบิดตูมตามขึ้นมาพ่อคงหัวใจวายตายก่อน ตอนนี้ทุกคนถึงกับยิ้มออกมาบนใบหน้าเลยครับ โดยเฉพาะผมกับไอ้พุทธเองที่ดีใจไปกับพี่พลายมากที่สุดเลยมั้ง แต่เรื่องที่พวกเธอทำพ่อจะไม่ลงโทษให้หลาบจำก็คงไม่ได้ อยากจะเป็นฮีโร่กันนักดังนั้นวันนี้พ่อก็จะให้พวกเธอทุกคนที่ร่วมหัวกันอยู่ในแผนการครั้งนี้รับผิดชอบไปพร้อมกันทุกคนและแล้วบทลงโทษของพ่อไอ้พี่พายุมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น และมันเป็นบทลงโทษที่โคตรจะชิบหายในชีวิตของผมเลยเช่นกัน
อ้ายอีที ไว้ตายแล้วโพสท่าหน่อยเร็วแชะแชะแชะ
มิมีตรงไหนเลยที่จะไม่หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บภาพความบัดซบในชีวิตของพวกเรา เสียงกรีดร้องของเหล่าบรรดาชะนีและเก้งกวางดังขึ้นไม่ได้หยุดหย่อนเมื่อเหล่าบรรดาเดอรุ่นพี่ผมพี่พลายไอ้พุทธไอ้เพชรต้องมาสวมชุดสีสันสดใสที่แม่งมาครบแทบทุกสีเพราะมันคือขบวนการ Power Ranger และที่สำคัญคือเป้ามันตุงมากห้อยไปมาเป็นพวงเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยกูเกลียดพ่อมึงพายุ <laughs> ไอพี่เคนพี่มึงได้ใส่สีดำยังทำโวยวายกูนี่ครับสีเหลืองสะท้อนแสงเด่นมากจนมองจากดาวอังคารยังเห็นเลยอะว่าแต่พายุทำไมมึงได้สีแดงวะน่ะ เราก็รู้แล้วจ้าว่าทำไมไอพี่ป้อง ก็พ่อกูมองว่ากูเป็นหัวหน้าขบวนการน่ะสิถึงได้เล่นงานกูขนาดนี้พวกมึงยังโชคดีดูไอ้พลายนู่นมันยังไม่บ่นสักคำ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองยังไงแต่ผมว่าชุดพี่พลายมันน่ารักดีออกสีชมพูมุ้งมิ้งแถมมีกระโปรงหน่อยๆยิ่งมองก็แน่นๆของพี่มันแล้วบอกตรงๆเลยว่าอยากจะยัดเยียดความเป็นชายให้เหลือเกิน เฮ้ยอยากกดพี่มันขาชุดจังเลย เฮ้ยจะบ่นกันทำไมวะกูไม่ได้ให้พวกมึงมาช่วยกูสักหน่อยแต่ก็ขอบใจพวกมึงทุกคนนะ ที่นอกจากจะเสยเรื่องของกูแล้วยังตามมาช่วยอีก เฮ้ยไอพี่พลายก็นะจะขอบใจเพื่อตรงๆก็ไม่ได้คงจะเขินจนพูดไม่ออกเลยล่ะสิท่า งั้นก็รีบทำภารกิจของวันนี้ให้เสร็จเถอะยังไงไอเพจยูคิวมันก็เอารูปไปลงอยู่แล้วไม่ต้องมาอายแล้วว่ะดูนั่นดินู่นเฮ้ไหน พี่พลายมาชี้ไปที่สองสาวที่เดินตามถ่ายภาพพวกเราไม่ห่าง ตกลงที่พวกเราต้องไปคือลานกลางใช่ไหมวะรีบทำให้จบเถอะกูอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีอยู่แล้วเนี่ย มึงไม่ต้องรีบร้อนหรอกไอเอป่านนี้คนในคณะมึงเนี่ยเซฟภาพมึงกันหมดแล้วมั้งว่าแต่พวกเราต้องไปทำอะไรกันแน่วะพายุ กูจะรู้ไหมเล่าถ้ามึงอยากรู้ก็ลองไขคำสั่งแล้วเปิดผลึกซองจดหมายสิแต่อย่าลืมนะว่าพ่อกูสั่งว่าห้ามเปิดก่อนจนกว่าจะไปถึงน่ะ งานนี้พ่อคงกะจะแกล้งให้พวกเราขายหน้าแบบกูไม่กลับแน่นอนเลยว่ะ คนบ้านนี้แม่งมีวิธีการทำโทษที่โคตรบันเทิงเลยครับ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าคำสั่งคืออะไรแต่การที่พี่ป้องมันส่ายหน้าไม่กล้าเปิดดูเนี่ยถึงกับทำให้ผมขนลุกขนชันกันไปหมดทั้งตัว ขยับเข้าหาไปที่พี่พลายมันทีละนิดตั้งแต่เจอหน้ากันพี่พลายมันก็ไม่ยอมพูดกับผมเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้พี่มันโกรธด้วยอยากจะง้อใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย พพี่ แอบเอานิ้วก้อยเกี่ยวนิ้วก้อยพี่มันนิดหน่อยแต่เหมือนไม่ได้ผลไอพี่พลายมาชักนิ้วกลับให้ผมได้แต่กระพริบตาปริบๆเหมือนลูกหมาที่กำลังอ้อนเจ้าของ พี่พี่พลาย รีบเดินเถอะพวกมึง พี่พลายมันเอ่ยปากแล้วเดินนำผมขึ้นไปด้านหน้าในทันที มึงไปทำอะไรให้พี่พลายโกรธหรือเปล่าวะเพลง ไม่รู้เว้ย กูเพิ่งเคยเห็นอาการพี่พลายเป็นแบบนี้ครั้งแรกเลยว่ะก็ไหนมึงบอกว่าเปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วไง เพชรมันหลิวตาถามผมเหมือนขอคำตอบ ก็ยังไม่ถึงขนาดเปิดตัวหรอกหน้าเพชร กูแค่บอกเฉพาะพวกพี่มันเท่านั้นเองแต่กูก็ไม่รู้ว่าพี่พลายโกรธกูเรื่องอะไรเหมือนกัน หรือจะเป็นเรื่องผู้หนุ่มๆสาวๆที่เดินหน้าเข้ามาขายขนมจีบมึงวะ ไม่มั้งพุทธกูไม่เคยยุ่งกับใครเลยนะเว้ยยิ่งเรื่องนอกใจเนี่ยยิ่งไม่เคยทำใหญ่เลยพวกมึงก็รู้ว่ากูรักพี่พายคนเดียวอ่ะ พูดจบพูดกับเพชรมันก็ถึงกับขมวดคิ้วแล้วถามออกมาพร้อมกันเลยครับ มึงเคยบอกรักพี่พลายหรือเปล่าอ่ะ ได้แต่ส่ายหน้าแบบโปร่งตกพี่พลายไม่ยอมเปิดโอกาสให้ผมได้พูดคำว่ารักเลยสักครั้ง เหมือนพี่มารู้แล้วด้วยว่าสัญชาตญาณนักล่าพอจะอ้าปากบอกรักพี่มันทีไรเป็นได้ล่มทุกครั้งไป กูว่าชัดแล้วละอาการนี้เหมือนเมียกูไม่มีผิด ยังไงวะเพชร เมนมายังไงล่ะบัดซบเอ้ยทั้งผมกับพุทธเตรียมจะถีบมันอยู่แล้ว เฮ้ย กูแค่ล้อเล่นน่าแค่จะบอกว่าอาการพี่มึงน่ะเหมือนกับอีก้อย เวลาที่มันอยากจะให้กูบอกรักน่ะ มันก็จะบึ้งตึงอย่างนี้แหละ บางทีกูก็ไม่ได้สังเกตมึง เอ้ย โกรธงอนกูข้ามวันข้ามคืนเลยอ่ะ หรือจะจริงอย่างที่ไอ้เพชรมันพูดวะ แต่คนอย่างพี่พลายมันจะคิดเล็กคิดน้อยเหรอ เออ แล้วมึงง้อไอ้ก้อยมันยังไงวะเพชร โอ้ย ดีมากเพื่อนรักนี่สิ นี่คือคำถามที่กูอยากจะรู้ ง่ายจะตายไป กูกับก้อยเนี่ยคบกันมาตั้งแต่มัธยมต้น ทำไมกูจะไม่รู้ว่ามันอยากได้อะไร เวลาง้อมันแต่ละทีกระเป๋าตังค์กูนี่แทบฉีก <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตาเลยเหรอวะเพื่อน แต่มึงรู้ไหมว่าทำไมกูจะถึงรักก้อยมันขนาดนั้นอะ เวลากูป่วยเสียใจหรือเป็นทุกข์ ก้อยมันไม่เคยทิ้งกูเลยสักครั้งเหมือนที่พี่พลายทำให้มึง และก็ที่พึงทำกับพี่พลายเขานั่นแหละเพลง พูดแบบนี้แปลว่า ถ้าผมยังยึดมั่นในหัวใจของตัวเองไปตลอดแบบนี้ ก็คงจะมีสักวันที่พี่พลายจะยอมเปิดตัวเปิดใจสินะ แต่ก่อนที่จะได้พูดอะไรต่อ ก็เหมือนกับราหูโคจรทับลัคนาราศีผมในทันที เมื่อมีหญิงสาวหุ่นสวยหมวยตัวเล็ก ที่ผมไม่เคยรู้จักกำลังถูกเพื่อนของเธอดันมาทางผมอย่างเขินอาย เพลงอ่าอันนี้ มือเล็กยื่นขวดน้ำแร่ส่งมาที่ผม เธอก้มหน้าบิดตัวไปมาเล็กน้อย แล้วก็สะดุ้งตัวอุทานออกมา โอ้สะไส้อั่ว ไอ เสียงเราจากกลุ่มสาวดังลั่น ไอ้เพชรกับไอ้พุทธพอมันได้ยินเท่านั้นแหละ เดินหนีเลยครับ เอาตรงๆเลยนะ แทนที่คนพูดจะอาย กลับกลายเป็นผมที่ต้องอายแทน เมื่อเธอจ้องมาที่ลูกรักของผม ถ้าอย่างการปลายตามองของพวกพี่พลายมันคืออะไรวะน่ะ ล่ะ เราชื่อพินนะ โสดสดไม่มีแฟน เอ้ย เดี๋ยว ยังไม่ได้ถามเฮ้ย แล้วไอ้การแนะนำตัวนี่มันแบบ ขอขอโทษนะพิน พอดีเรามีแฟนแล้วนะ อย่ามาโกหกเราเลยนะเพลง เราตามดูเพลงมาเป็นเดือนแล้วนะ ยังไม่เคยเห็นมีข่าวกับผู้หญิงคนไหนเลย ถ้าเพลงยังไม่ชอบพินตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราจะพยายามให้เพลงชอบเราให้ได้ มันมาก ขนาดบอกไปตรงๆยังไม่เชื่ออีก เฮ้ย พินเดินจากไปพร้อมของเพื่อน แต่กลับทิ้งความซวยชุดใหญ่เอาไว้ให้ด้วย พินเพลง เพลงพิน จะว่าไปก็เข้ากันดีนะ ถ้ามีลูกก็จะได้ตั้งชื่อว่า พาเพลิน โอ้โห พุทธนี่มึง อยู่ๆผีเข้าเลยครับ ถึงได้กล้าพูดเรื่องแบบนี้ออกมาต่อหน้าพี่พลายน่ะ กว่าจะเดินมาถึงลานกลาง กลุ่ม Power Ranger ก็คงขึ้นแฮชแท็กเป็นอันดับหนึ่งของวันนี้ละมั้ง พอเริ่มมีกลุ่มคนเดินตามพวกเรามาไม่ขาด เป้าหมายคือเมื่อมาถึงลานกลางให้เปิดผนึกจดหมายของท่านอธิการบดีในทันที แต่ที่ผมหวั่นใจมากที่สุดก็คือไอ้พวกซุ้มที่ตั้งเรียงรายโดยมีผ้าดำผืนใหญ่ปิดคลุมเอาไว้นี่มันคืออะไรวะน่ะ สังหรณ์ตังหงิดตังหงิดว่าคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ไม่รู้ว่าพ่อพี่พายุมันเตรียมการเรื่องนี้มานานแค่ไหนแล้ว อ้าวมากันแล้วเหรอ กำลังรออยู่พอดีเลย เด็กคณะบริหารนำโดยพี่บุญมองไล่สายตามาที่พวกผมตั้งแต่หัวจรดตีนอย่างไร้ซึ่งความปราณีใดๆ พวกมึงรู้ได้ยังไงว่าพวกกูกำลังมาเนี่ย ไม่รู้ได้ไงล่ะ ก็ประกาศหลาในเพจมหาลัยขนาดนั้น ว่าวันนี้จะมีกลุ่มฮีโร่มาขอรับบริจาคเพื่อกิจกรรมค่ายอาสานี้ยังไงเล่า พี่ปิ่นสาวสวยของคณะบริหารกระดิกตีนรอด้วยรอยยิ้ม เอาจริงพวกพี่คณะเนี่ยไม่รักไอหินมากเลยครับแถมยังดูเหมือนเป็นศัตรูกับพี่พายุมาตั้งแต่ชาติปางก่อนอีก เอาจดหมายมาสิ พี่บุญมันแบมือขอจดหมายจากพี่ป้อง พอพี่มันเอาจดหมายมาถือเอาไว้แวบเดียวโดยไม่เปิดอ่านด้วยซ้ำก็ส่งคืนให้กับพวกเราในทันที กูนับถือน้ำใจของพวกมึงนะ มีไม่กี่คนหรอกที่จะรักและดูแลเพื่อนได้ดีขนาดนี้ เนื้อความในจดหมายก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แค่ให้พวกมึงเสียสละอะไรนิดหน่อยเอง ผมจำได้ว่าหินมันเคยเล่าให้ผมฟังว่าพี่รหัสมอของมันคนนี้เป็นประธานชมรมนักสืบ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นไม่ต้องเปิดดูก็รู้เนื้อความเลย พี่มันใช้วิธีไหนวะน่ะ พวกพี่พายุมันหันมองหน้ากัน ก็จะเปิดจดหมายนั้นออกมาดู จงทำตามคำสั่งโดยเคร่งครัด บริจาค ยี่สิบ ฮีโร่ต่อน้ำ บริจาค สี่สิบ ฮีโร่ขอหอม บริจาค หกสิบ นวดคอบ่าไหล่ห้านาที บริจาค แปดสิบ นวดเท้าห้านาที บริจาคร้อยทวิสเตอร์เกม เฮ้ย อ่านจบ รปภมันก็วิ่งเข้ามาช่วยกันดึงผ้าผืนดำนั่นออก แถมแม่งทุกซุ้มมีเจ้าหน้าที่คอยยืนคุมทั้งหมด จนแม้แต่ไอพี่พายุยังหน้าเหวอเลย มิน่าละถึงว่าทำไมมีแต่คนเดินตามพวกเรามากันหมดเลย เพอเฮ้ย พี่มึง เฮ้ย เป็นไอหินที่กระพริบตาเรียกพี่พายุมัน ซึ่งมาพร้อมกับพวกไอเซฟ เข้าจีคณะเพื่อนสนิทในภาคของหิน หินทำไมมาอยู่ที่นี่ อาจารย์ที่ปรึกษาพวกหนูปล่อยก่อนเวลาน่ะค่ะ บอกให้พวกเราทักคณะมาที่ลานกลาง เพื่อร่วมเก็บกิจกรรมของมหาลัย แต่ไม่คิดเลยว่าจะเด็ดตัวขนาดนี้เนอะขนาด <laughs> เข้าจีมาเลียปากแบบนั้นทำไมวะน่ะ สยองเว้ย เอาล่ะครับ ท่านใดสนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถต่อแถวมาซื้อคูปองทางนี้ได้เลยนะครับ มาเลยครับ ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาแบบชนิดที่ว่าวัวตายควายล้ม รูมเมทคนสนิทของไอพี่แมงป่อง ที่ไม่ว่ามองมุมไหนก็รู้สึกว่าหล่อกว่าพี่พายุซะอีก ไอ้พลัง มึงก็เอากับเขาด้วยแล้ววะ คราวนี้พี่แมงป่องแม่งร้องออกมาอีกคน เออเด้ซุปทั้งหมดก็พวกกูเนี่ยแหละที่ถูกเกณฑ์ให้มาทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พวกมึงมัวแต่ยุ่งกับงานประกวด แล้วก็คอนเสิร์ตเมื่อวานซืนไง เลยไม่รู้เรื่องอะไร ผมซื้อคูปองทุกอันเลย อย่างละห้าใบ แล้วก็ขอเลือกแมงป่อง ไอ้เซฟคนชั่วมาเริ่มเล่นงานพี่แมงป่องแล้วครับ ไหนมึงเคยบอกกูว่าชอบพี่มันไง หรือว่ารอคอยเวลานี้มานานแสนนานอยู่แล้ววะ หลังจากมาซื้อคูปอง ไอ้เซฟมันก็เดินไปกระซิบกระซาบอะไรก็ไม่รู้กับไอ้หิน แล้วก็ยัดคูปองใส่มือมันอีกต่างหาก พอมีคนเปิดซื้อคูปองเท่านั้นแหละเหล่าบรรดานักศึกษาสายหื่นถึงขั้นรุมซื้อคูปองกันใหญ่ แต่ที่สายเปย์สุดน่าจะเป็นพี่ปิ่นกับพี่พงษ์ที่จัดไปไม่ต่ำกว่าคนละห้าพันได้มั้ง แถมพี่บุญมันก็กระซิบอะไรสักอย่างข้างหัวไอ้หิน จนตางี้เบิกกว้างเชียว พี่มึงไปเล่นทวิตเตอร์กับกูนะอยากจะรู้จังเว้ยว่าพี่มันกระซิบอะไรไอหินมันถึงได้อ้อนพี่พายุเบอร์นี้เอออืม มีจูมือพากันไปด้วยเฮ้ยแรดมากเพื่อนกู แค่เกมแรกเสียงกรี๊ดก็ดังสนั่นแล้วครับ ไอเกมทวิตเตอร์กับชุดรัดเป้าของพวกเราเป็นอะไรที่อุบาทมากยิ่งเวลากรรมการหมุนวงล้อแล้ว ต้องเอามือเอาขาไปลงให้ตรงกับจุดสีที่กำหนดนี่มันนรกชัดๆเลยยิ่งเห็นภาพหน้าไอหินไปอยู่ที่เป้าพี่พายุมันเนี่ยบอกตรงๆเลยว่ารับไม่ได้ เพลงมึงไปรอซุ้มหอมแก้มตรงนั้นเลยมีคนต่อแถวรอมึงเพียบเลยว่ะไอ้พลายมันก็ไปแล้วดูดิฮะแถวของพี่พลายส่วนใหญ่คือผู้ชายแล้วหลายคนก็เป็นรุ่นพี่วิศวะที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตาดี ทางที่ไอ้พลายมันก็ไม่ได้หน้าหวานเหมือนกับไอ้หินทำไมถึงมีแต่หนุ่มๆฟ้านั่นหึงเว้ยพี่พลายมันก็บรรจงหอมแบบไม่มีการอิดออดเลยสักนิด ก็เข้าใจว่าเป็นการบังคับของพ่อพี่พายุแต่พอมาเห็นแบบนี้มันก็คิ้วกระตุกเหมือนกันนะนั่นเฮ้ยนายช่วยจูบเราอย่างนุ่มนวลด้วยดีคูปองถูกยื่นให้กับเจ้าหน้าที่อยากจะร้องไห้ออกมาดังๆเหลือเกินหอมไปแต่ละทีก็กลัวแป้งกับรองพื้นที่ฉาบเอาไว้จะแตกออกมาโบกไปกี่ชั้นวะน่ะ เสียงเฮดังลั่นเมื่อไอพี่พายุพี่ปราบต้องขึ้นไปอยู่บนแท่นหนุ่มน้อยตกน้ำโดยมีพวกพี่บุญพี่ปิ่นพี่พงษ์จัดหนักไปไม่เกรงกลัวต่อสายตาอาฆาตแค้นของพี่มันเลยสักนิด แล้วก็ยังคนที่รอต่อคิวเล่นงานพี่มันเนี่ยยาวซะยิ่งกว่าต่อแถวซื้อของร้านธงฟ้าซะอีก หนุ่มหน้าหวานเดินเข้ามาในซุ้มหอมแก้มโดยเลือกผมอีกครั้งอยากได้มากกว่าหอมขอเป็นแฟนเลยได้ไหม ฮะ มีแฟนแล้วครับแฟนเราขี้งอนขี้หึงด้วยไม่อยากให้แฟนเข้าใจผิดนะ ต้องรีบพูดตัดปัญหาก่อนที่ทุกอย่างจะบานปลายจนกูไม่กลับ พยายามพูดเสียงดังให้พี่พลายมันได้ยินแต่พี่มันกลับตั้งหน้าตั้งตาจูบอยู่นั่นแหละพุทโธพุทโธเย็นไว้นะโยม ไม่เป็นไรจะรอนะถ้าเริ่มเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกันอ้อเราชื่อเอ็มนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มันชักจะแปลกไปทุกที ปกติก็ไม่เคยมีใครจีบแรงๆแบบนี้นี่หว่า กว่าจะหมดแถวเล่นเอาซะปากเกือบเปื่อยจนไอ้หินมันมาลากผมไปที่เก้าอี้นวดนั่นแหละถึงได้โชคดีหน่อย เหมือนมันจะรู้ว่าผมอึดอัดเลยเหมาเวลามาตั้งเกือบสิบใบ เพลงไม่ต้องนวดให้กูก็ได้นะแล้วเดี๋ยวกูค่อยตามไปเก็บเงินคืนที่หอ เขี้ยวมึงนี่จมดินแล้วไอ้หินนี่เพื่อนนะเว้ย ไม่เป็นไรกูนวดคอบ่าไหล่ให้เองว่าแต่มึงรู้ได้ยังไงวะว่ากูอยากจะออกจากซุ้มนั่นจะแย่อยู่แล้วอ่ะ หินมันดูเศร้าลงนิดหน่อยก่อนจะมองไปที่พี่พายุที่ยังปักหลักอยู่ที่แท่นหนุ่มน้อยตกน้ำ กูคงทนไม่ได้ถ้าต้องเห็นพี่พายุไปเล่นทวิสเตอร์หรือไปหอมแก้มคนอื่นเหมือนกัน พวกพี่บุญเลยช่วยกูด้วยการเหมาบัตรหนุ่มน้อยตกน้ำไปเกือบทั้งหมดเพื่อซื้อเวลาให้จบกิจกรรมของวันนี้ ยิ่งพอเห็นมึงดูไม่ค่อย happy นั่นก็แปลว่าคนที่มึงชอบคงอยู่แถวนี้ละสิ ถึงมึงจะยังไม่ยอมบอกกูว่าคนนั้นเป็นใครก็เถอะนะ กูยอมให้พี่มันตกน้ำดีกว่าจะยอมให้พี่มันไปแตะต้องคนอื่นนะ หินมันเป็นคนที่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาแบบไม่ปิดบังถ้ามันเราได้รักใครแล้วล่ะก็ไม่ว่าจะนานแค่ไหนมันก็จะรอแล้วทำไมทั้งที่ความรู้สึกของผมมันชัดเจนขนาดนี้ ปากก็เอาแต่พูดว่าพี่พลายเป็นแฟนแต่ไม่เคยขอเข้าอกไปตรงๆเลยสักครั้ง กว่าจะจบกิจกรรมในช่วงเย็นก็ได้เงินสมทบกิจกรรมค่ายอาสาไปเป็นแสน งานนี้บอกเลยว่าน้องๆที่อยู่บนดอยยิ้มแก้มแทบแตกแน่ๆและคาดว่าเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่หลายคนพรุ่งนี้น่าจะไข้แดกชัวร์ๆโดยเฉพาะพี่พายุที่ปากงี้สั่นเป็นผีเจ้าเข้าจนไอ้หินต้องหนีกลับเข้าหอไปเอาผ้าเช็ดตัวกับเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้พี่มันพอเห็นคู่นั้นมันก็อดอิจฉาไม่ได้จะกลับก็ไม่ยอมกลับนั่งออดอ้อนออซอกกันแม่งก็อยู่ตรงนั้นแหละ ผมต้องทำอะไรสักอย่างต้องถามตรงๆกับพี่พลายไปเลยว่าโกรธเรื่องอะไรไม่อยากจะค้างคาใจอยู่แบบนี้อีกแล้วตอนนี้อารมณ์มันพาไปล้วนๆกระชากแขนพี่พลายกลับมาที่คณะของตัวเองในทันทีต้องกลับไปเอาเสื้อผ้ากับกระเป๋าก่อนด้วยไง เราทั้งคู่กลับมาเปลี่ยนชุดนักศึกษาตามปกติพี่พลายก็ยังเหมือนเดิมไม่พูดไม่จาจนเดินลงมาจากตึกนั่นแหละก็เป็นผมเองที่ทนไม่ไหวอีกต่อไป เป็นอะไรของพี่วะพี่พลายเฮ้ย มับ พี่มันทำท่าจะหันหลังจะเดินหนีผมจนผมต้องคว้าแขนดึงตัวพี่มันเอาไว้คนตรงหน้าขมวดคิ้วมันกับกำลังรำคาญ เปล่า พี่มันพยายามแกะมือผมออกแต่นั่นก็ยิ่งทำให้ผมบีบไปแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าวันนี้ยังคุยไม่จบผมไม่มีทางยอมให้พี่มันเดินหนีไปเด็ดขาด พี่ไปอะไรก็บอกผมมาเลยสิผมจะได้ทำตัวถูก เสียงน่าจะดังแหละเพราะทุกคนในคณะมันหันมามองกันหมด แล้วก็ยังพวกเพื่อนในภาคผมอีกที่ยังนั่งรอกันอยู่ที่โต๊ะอาหารด้วย เฮ้ยเพลงกูเจ็บเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรแกเอ้ยแฟนทะเลาะกันอะแกเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย เอ้ยดูดิเสียงจอแจดังกระหึ่มไปทั่วทั้งตึกแต่ผมไม่สนใจคนพวกนั้นหรอกคนตรงหน้าเท่านั้นที่มีค่าที่สุดสำหรับผม เวลาพี่เดินหนีผมไม่คุยกับผมมันเจ็บยิ่งกว่าที่ผมทำอีกมีอะไรก็บอกมาเลยสิอย่าทำให้ผมรู้สึกว่าโง่ที่รักพี่ฝ่ายเดียวแบบนี้คราวนี้เงียบกริบเลยครับ มึงจะกล้าบอกว่ารักกูอีกเหรอมึงไม่เคยหึงกูเลยสักนิดในซุ้มขายจูบนั่นน่ะ แววตาพี่พลายมันเหมือนกับผิดหวังที่ผมไม่แสดงอาการออกมาในตอนนั้นเอาจริงตอนนี้คืองงมากนะตกลงพี่มันเป็นคนยังไงกันแน่วะน่ะ หึงสิหึงมากด้วย หึงจนอยากจะตามไปต่อยพวกมันทุกตัวเลยอะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมกำลังคิดอะไรอยู่ถึงได้จับหัวพี่พลายเข้ามาต่อหน้าทุกคนแบบนั้น
ว้าย กรีดกรีด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอาว่ะเสียงร้องดังออกมาจากปากแทบทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ ไอออดี้ถึงกับกระโดดขึ้นยืนบนโต๊ะเลยพี่พลายมันผลักผมออกเล็กน้อยแล้วมองมาด้วยรอยยิ้มเป็นแฟนกันนะพี่ เป็นแฟนให้คนมารู้กันไปเลยทั้งทั่วคณะเลยว่าพี่เป็นแฟนผมแล้วต่อไปนี้ก็ถ้าไปหอมคนอื่นด้วยจูบได้กับผมแค่คนเดียวเท่านั้นเออก็รอให้มึงขออยู่นี่แหละเพลง ปล่อยให้กูรออยู่ได้จะโง่ก็ให้มันมีขอบเขตหน่อย และก็จุ๊บพี่พลายมาหอมแก้มผมทีนึงก็จะผลักตัวออกแล้วก็วิ่งหนีออกจากโรงอาหารไปปล่อยให้ผมได้แต่ยืนเอ๋ยอยู่ตรงนั้นอ้าวเฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้ว เพชรมันเดินมาตบหลังผมเรียกสติ แล้วก็ลากผมกลับมาที่โต๊ะ ไม่แปลกที่พี่พลายมันจะงอนมึงนะเพลง ขนาดตอนประกวดดาวเดือน กูเห็นนะว่าพี่พลายเป็นคนซื้อช่อกุหลาบใหญ่ที่สุดโหวตให้มึงน่ะ แล้วการที่มึงไม่ยอมขอพี่เขาเป็นแฟนสักที เป็นใครก็ต้องโกรธหรือเปล่าวะ ก็กูไม่รู้นี่หว่าไอ้กราฟ ปกติพี่มันไม่ยอมให้กูพูดเลยสักครั้งนี่ พี่พลายเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ เขาคงอยากให้มึงรู้สึกมั่นใจจริงๆ เพลง ในเมื่อมึงขอพี่กูเป็นแฟนแล้วอ่ะ จะถอนตัวก็ไม่ได้แล้วนะ ไม่งั้นมึงเตรียมบอกลากระปุกเกียร์ของมึงได้เลย โอ้โห พุทธ มึงจะขู่เพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะ รีบตามพี่พายไปสิมึง โอกาสปรับความเข้าใจกันแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะ ก้อยมันฉลาดครับ รู้ว่าตอนไหนควรจะต้องทำยังไง สู้ๆนะเพลง กว่าจะจับได้ก็ว่ายากแล้ว จะปล่อยพี่พลายให้หลุดจากมือล่ะ จับขังใส่หม้อไปเลยแก เดี๋ยวนั่นคนไม่ใช่ผี เฮ้ยวิว ผมรีบวิ่งกลับไปที่มอเตอร์ไซค์แสนรัก แล้วก็ขับออกไปทันที ความรู้สึกตอนนี้มันบรรยายไม่ถูกเลยว่า ไม่ว่ายังไง ปิดเทอมรอบนี้ ผมจะต้องพาพี่พลายกลับบ้านไปกราบพ่อแม่ และคุณยายอ่อนให้ได้ พวกท่านต้องรักพี่พลายเหมือนที่ผมรักแน่ๆ พี่พลายผู้ใส่ซื่อที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา part ของพลายนาที อายชะมัดที่ถูกไอ้เพลงจูบต่อหน้าคนทั้งคณะแบบนี้ ไอ้เด็กโง่นี่มันก็ไม่เคยรู้เลยว่าความรู้สึกลึกๆของผมต้องการอะไร การที่ผมทำตัวนิ่งเฉย ไม่ได้หมายถึงไม่อยากถูกขอเป็นแฟนสักหน่อย ทางที่ตลอดมา ผมก็เป็นฝ่ายเข้าหามาตลอดแท้ๆ ผมหยิบมือถือขึ้นมากดเข้าแอปพลิเคชันธนาคารที่ใช้อยู่ มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างที่ต้องจ่ายในวันนี้ กดโอนไปตามรายชื่อที่เมมเอาไว้จากนั้นก็เปิดไลน์เพื่อส่งหลักฐานการโอนเข้าไปในกลุ่มทันที นึด พลายนาที พี่จัดการโอนเงินให้แล้วนะครับ อังคณาหนึ่งศูนย์เก้า ขอบคุณค่าพี่พลาย มีอะไรก็เรียกใช้หนูได้อีกนะคะ เอ็ม ที หนึ่งหก ยินดีช่วยพี่พลายเสมอนะครับพี่ ว่าแต่สำเร็จไหมพี่ เอาจริงไม่ต้องโอนให้ผมก็ได้นะ แค่พี่มาช่วยสอนการบ้านก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วเนี่ย Toy Story แค่ได้หอมพี่พลายก็เกินคุ้มแล้วครับพี่อื้อ นัทธา ใช่ใช่ตกลงสำเร็จหรือเปล่า พลายนาที สำเร็จแล้วครับ พี่ขอบใจอีกครั้งนะ พิน เอ็ม และคนอื่นด้วยที่ช่วยเล่นละครให้แฟนพี่มันหึงจนทนไม่ไหว <laughs> สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio